ทักเข้ามาได้เลยนะครับ รับรองนะครับ คุณจะไม่ต้องมานั่งดูแบบนี้นะฮะ แล้วก็ใช้งานได้ง่าย แถมได้รับสคริปต์ที่ผมจะแจกนี้ให้ด้วยนะฮะ มันตัดกันนะฮะ ผมจะกด follow ขึ้นนะครับ โอเค รอลุ้นครับ เหลืออีกแค่นะครับ สี่สิบ วินาทีครับ รอลุ้นกันว่าจะ win หรือเปล่านะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆครับ ผมชาญ AP Techlife เช่นเดิมนะครับ เช่นเดิมนะครับ ผมก็จะนำนะครับข่าวสารดีๆ แล้วก็เทคนิคดีๆ เทคนิคใหม่ๆนะครับในการเข้ามาเทรดในวงการ Binary Option นะครับเพื่อจะทำกำไรอย่างยั่งยืนนะฮะเพื่อนที่สนใจเนี่ยก็อย่าลืมนะครับกดติดตามนะครับแล้วก็กดไลค์กดแชร์ได้เลยนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารนะครับแล้วก็รับเทคนิคใหม่ๆจากผมเนี่ยนะฮะเอาครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็มีเทคนิคดีๆมานำเสนออีกเช่นเคยนะครับวันนี้นะครับผมใช้ indicator นะครับที่ผมไปศึกษามาแล้วก็นำมาปรับใช้นะฮะซึ่งมันสามารถช่วยให้นะครับจุดเข้าแล้วก็จุดขายหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับมันค่อนข้างที่จะแม่นนะฮะแล้วก็มีการคัดกรองที่ดีนะครับเราอาจจะใช้สัญญาณด้วยหรือไม่ใช้สัญญาณก็ได้นะครับในการเข้านะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราไปดูกันเลยดีกว่านะครับว่าเราใช้เทคนิคอะไรกันครับ
You don't wanna tell me now, I guess I'll never know.
ตอนนี้นะครับเราเปิดนะครับคู่เงินมาหกคู่นะครับวันนี้เป็นวันอาทิตย์นะครับคู่เงินจะเป็น โอ ที ซี นะครับผมก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับการใช้งานนะ โอ ที ซี ก็ใช้ได้นะครับโดยที่นะครับนี่เลยนะครับผมจะทำการใส่ indicator ก่อนนะที่ผมใช้อยู่เนี่ยผมเปิดให้ดูก่อนนะครับ indicator เดี๋ยวเปิดเต็มๆอันนี้แล้วกันนะคือ indicator ตอนนี้ที่ผมใส่อยู่มีสองตัวนะครับคือตัวแรกนะครับก็คือตัว อี เอ็ม เอ ยี่สิบห้านะครับตัวนี้นะครับตัวนี้นะและตัวข้างบนจะเป็น Parabolic เอ เอ อาร์ นะครับ อี เอ็ม เอ ยี่สิบห้า วิธีการเซตนะครับเราไปดูกันก่อนเลยนะครับวิธีการเซตนะครับก็ไปที่นะครับตัว moving average นะครับนะแล้วไปที่เส้นค่าเฉลี่ยนะครับนะตอนนี้เราปรับเป็นยี่สิบห้านี่เลือก อี เอ็ม เอ นะครับเดี๋ยวเราจะเลือกสีเลือกขนาดตามสะดวกเลยนะครับเดี๋ยวเราก็เลือกใช้เรียบร้อยเราจะได้เส้น อี เอ็ม เอ เส้นนี้ขึ้นมานะครับผมใช้เป็นสีม่วงนะครับแล้วก็ Parabolic เอ เอ อาร์ เนี่ยผมจะเซตอย่างนี้มาที่แนวโน้มแล้วก็ลงมา Parabolic เอ เอ อาร์ ก็ได้นะครับตรงนี้นะครับหรือจะ search ข้างบนว่า Para ก็ได้ตรงนี้นะกดเข้าไปนะครับอันนี้เลือกเป็นค่า default เลยครับกดเลือกใช้นะครับเสร็จเรียบร้อยนะครับเราได้ indicator สองตัวมาแล้วนะครับก่อนหน้านี้ก็ใช้สองตัวนี้ก็ถือว่าแม่นพอสมควรนะครับแต่ว่าผมจะตอกย้ำความแม่นนะครับโดยการเพิ่มไปอีก indicator หนึ่งนะครับซึ่งตรงนี้นะครับมันจะเป็นสคริปต์เลยนะครับเดี๋ยวผมมีแจกนะนะครับวิธีการรับสคริปต์นะครับง่ายๆเลยนะครับเพียงคุณสมัครลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ แปด เอ็กซ์ นะฮะพอสมัครปุ๊บนะครับทัก Line ID มาเลยฮะแล้วก็แจ้งแอดมินเลยนะครับว่าสมัครแล้วแจ้ง ไอ ดี ให้เรียบร้อยแล้วทางเราก็จะแจกสคริปต์นะครับที่ผมจะติดตั้งให้ดูณตอนนี้นะครับเพราะว่านะครับคุณจะสามารถเอาไปตั้งได้อย่างง่ายดายนะครับแล้วก็ใช้งานได้ทันทีนะครับสำหรับสคริปต์นะครับผมก็มีใส่ไปเยอะแยะนะฮะดูนะครับตัวชี้วัดตรงนี้นะเดี๋ยวเราไปที่สคริปต์นะครับ วิธีการใส่นะครับ ถ้าเกิดว่าเอ่อท่านผู้ชมเนี่ยนำสคริปต์ไปแล้วเนี่ยกดตรงนี้เลยครับเพิ่มด้วยตนเองนะครับเสร็จแล้วตรงนี้ลบออกนะครับเสร็จแล้วก็แปะสคริปต์เข้าไปเลยนะเนี่ยก็ก็แปะตรงนี้นะฮะก็แปะตรงนี้เสร็จแล้วก็กดบันทึกนะครับเรียบร้อยแล้วก็ได้สคริปต์ขึ้นมานะครับสคริปต์ตัวนี้นะครับเรียกว่า stochastic นะครับ ผมก็จะเปิดการใช้งานนะพอเรา add script เสร็จใช่ไหมมาที่แท็บตรงนี้นะ ตัวชี้วัดสคริปต์นะครับแล้วไปที่ stochastic นะครับ แล้วกดเลือกใช้เลยนะครับเรียบร้อยนะครับเราจะได้ตัว stochastic เข้ามาแล้วนะตอนนี้นะครับเราก็รอสัญญาณอย่างเดียวนะครับวิธีการใช้งานนะครับคือนะครับเราจะดูเส้นตัดนะ สมมุติว่านะครับสคริปต์เนี่ยมันวิ่งขึ้นไปเห็นไหมชนชนสีเขียวด้านบนหรือทะลุก็แล้วแต่นะครับแล้วมันมีการตัดกันระหว่างสองเส้นนะครับแปลว่ามันจะกลับตัวนะฮะเมื่อมันกลับตัวมันก็จะลงมาอย่างนี้นะครับเห็นไหมดูดูถ้ามุดมาชี้ที่ที่ตัวกลางกระบะที่มันตัดอ่ะมันจะอยู่ประมาณเส้นนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยหลังจากแท่งเนี้ยนะครับ เมื่อแท่งเนี้ยมันปิดแดงใช่ไหมอ่าเป็นการ confirm แล้วว่ามันอาจจะลงแล้วนะครับเราจะเทรดสามแท่งถัดไปนะครับให้มันเป็นลงนะเราจะทบสามไม้เช่นเดิมตามกติกานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับอ่าเราลอง backtest กันดูก่อนดีกว่านะว่าหลังๆเนี่ยมันเป็นยังไงนะช่วงหลังสมมุติว่าดูนะอ่าตรงนี้นะครับกลางกระบะตรงนี้นะเห็นไหม ตัดกันใช่ไหมอ่าแถวแท่งนี้นะครับ อ่ามันอยู่แถวแท่งนี้แหละมันอยู่ระหว่างแท่งเห็นไหมนะครับแล้วแท่งนี้ปิดเขียวอ่าปิดเขียวปุ๊บเราก็จะเริ่มเลยนะครับหนึ่ง สอง สาม ตามแท่งนี้นะครับเราจะกด follow ขึ้นนะครับอ่าแล้วเป็นไง อ่าอันนี้ก็ชนะเรียบร้อยแล้วไม่ต้องมาทบแล้วนะครับเรียบร้อยนะฮะก็คือวินไปนะครับ หลายๆทีจะเป็นอย่างนี้นะแต่ถ้าเกิดว่ามันพลาดจริงๆอ่ะมันก็มีโอกาส loss นะครับแต่ว่าน้อยมากนะครับเราจะมาหาคู่เข้ากันดีกว่านะครับตอนนี้ผมจะเปิดหกคู่เงินนะครับ หกคู่เงินนะอ่า ปึ๊บนะครับเราจะเลือกดูนะครับว่าอันไหนมันน่าจะเข้าบ้างนะครับเฮ้ยอันนี้สวยนะผมขอขยายนี้ก่อน อ่าผมดูอันนี้ก่อนนะมันตัดกันแล้วนะเดี๋ยวถ้านี้ปิดเขียวผมจะกดนะครับตอนนี้มัน อ่าเดี๋ยวรอแท่งนี้ปิดเขียวก่อนนะ ผมจะใส่ที่ห้าร้อยบาทก่อนนะครับตอนแรกนะครับผมเทรดไปหนึ่งนาทีนะครับนี่ หนึ่งนาทีนะอ่าแล้วก็แท่งนี้ถ้ามัน เปลี่ยนแท่งใหม่นะครับมันจะเหลือประมาณ สามสิบ สามสิบเอ็ดเนี่ย มันจะเริ่มเปลี่ยนแท่งใหม่อ่าอันนี้มันแดงนะแสดงว่าไม่เข้าเงื่อนไขแล้วนะครับแสดงว่ามันจะเริ่มลงแล้วนะครับเพราะนั้นเราจะไม่เข้ากันนะครับ ลองขยายหกช่องเหมือนเดิม นะครับ อ่าโอเค มันเกิดแท่งใหม่แล้วเห็นไหมเกิดแท่งใหม่แล้วแต่ว่า มันก็ ลงมาแดงนะไม่เข้าเงื่อนไขเท่าไหร่ อ่าเรามาดูซิว่ามีอันไหนสวยๆบ้างไหมนะครับ เราจะเข้าตามจุดกลับตัวนะครับ จริงๆตัวนี้สามารถเอาไปใช้งานกับ การเทรดแบบ follow ได้เหมือนกันนะครับ เป็นการ confirm นะครับ เพื่อที่จะ เข้าไม้ทบนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราไปลองเทรดกันดูอีกทีดีกว่านะฮะ ตอนนี้ อันนี้เหมือนจะสวยนะ ผมเปิดก่อนขยายนิดนึงนะครับ เดี๋ยวเรา confirm ตรงนี้นะครับ ถ้าเกิดว่ามันตัดกันนะฮะ ผมจะกด follow ขึ้นนะครับ อตอนนี้เหลืออีก สิบห้า วินาทีนะครับ จะเปลี่ยนแท่งใหม่นะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ตั้งเวลาให้เรียบร้อย ตั้งจำนวนเงินให้เรียบร้อยนะครับ ดูเวลาให้เรียบร้อยแท่งเทียนนะ โอเค เสร็จแล้วเดี๋ยวรอถ้าปิดเขียวผมจะกด follow ขึ้นนะครับ ผมเทรดหนึ่งนาทีนะ อ่า นะครับ โอเค อ่า อ่าผมกด follow ขึ้นเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะ win ไหม ถ้าไม่ win เราก็จะทบอีกไม้หนึ่งนะครับ ไม้หนึ่ง อันนี้ผมได้ราคาไม่ดีด้วยนะครับ มันลง นะครับ ลงมานิดหนึ่งนะเอ้ยมันขึ้น มัน มัน มันได้เส้นข้างบนเนี่ยไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ อ่า เดี๋ยวเราลองดูกันนะครับ ตอนนี้เราก็กดตามนะครับวิธีการเลยนะครับ เพราะว่ามัน มันไขว้กันนะครับ มันตัดกันตรงนี้นะ อืม นะครับ เดี๋ยวเรารอดูกัน ตอนนี้เราเตรียมจำนวนเงินไว้ก่อนนะ เป็นสองเท่านะครับ ถ้าเกิดว่ามันไม่เป็นไปตามแผนเราก็ต้องกดทบเข้าไปนะครับ โอเค ยังไงรอดูก่อนนะ ทุกความเสี่ยงนะครับนะฮะ มีความเสี่ยง เอ๊ะ ยังไงนะ <laughs> ทุก ทุกการเทรดมีความเสี่ยงแน่นอนนะครับ เพราะฉะนั้นต้องเตรียมตัวเตรียมใจแล้วก็นะครับ เผื่อไม้ทบไว้ด้วยนะ อย่าปล่อยจอยนะครับ แหม กดปุ๊บ ชิลมากนะฮะ อันนี้วินแน่นอนไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ โอเค เหลืออีกสี่วินาที สาม สอง หนึ่ง ศูนย์ เย้ นะครับ เราวินไปแล้วนะครับ ไม้แรกนะครับ สี่ร้อยกว่าบาทนะครับ โอ้โห เป็นไปตามแผนแล้วครับ นะฮะ ไม้เดียวไม่ต้องทบเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูคู่ต่อไปดีกว่านะ ดูว่าจะมีอีกไหมนะฮะ เราปรับเป็น หก ช่องนะครับ มันก็จะง่ายนะต่อการดูนะ แล้วสคริปต์นี้กดรับได้ฟรีนะครับ เพียงคุณนะครับ สมัคร แปด เอ็กซ์ ใต้คลิปนี้ หรือถ้าเกิดไม่มั่นใจนะครับ ทักแอดมินเข้ามาก่อนนะ แล้วก็สอบถามเงื่อนไขนะครับ เพื่อที่จะรับสคริปต์ตัวนี้นะครับ นะครับ คุณสามารถนำไปใช้งานได้อย่างรวดเร็วเลยนะฮะ แล้วก็ไม่ต้องติดตั้งอะไรมากมายนะครับ โอเค ตอนนี้เราดูก่อนนะ ถ้าเกิดว่ามันไม่มีนะครับ เงื่อนไขที่ตรงเนี่ย เราก็ยังไม่ต้องรีบเทรดนะครับ รอไปก่อนนะ ไม่ต้องรีบใจเย็นนิดหนึ่งนะครับ เพราะว่าบางทีเนี่ยนะฮะ กดพลาดกดเร็วไปหรืออะไรเงี้ย ก็อาจจะมีโอกาสที่จะสูญเสียได้นะครับ เงินอยู่กับเราฮะ เราไม่ต้องรีบนะครับ อ่า เดี๋ยวก่อน ขอดูทรงสวยๆก่อนนะฮะ เดี๋ยวหายสักไม้หนึ่งนะครับ เป็นการสาธิตให้ดูนะ วิธีการเข้านะครับ อ่า อันนี้มันตัดกันเห็นไหม อันนี้มันตัดกัน เดี๋ยวผมขอดูจะทันไหมเนี่ยเนี่ย อ่า อันนี้มันตัดกัน ตัดกันแท่งนี้นะ ตัดแท่งนี้ อ่า ถ้า ถ้าจริงๆ ถ้าอันเนี้ยมันลงเนี่ย มันปิดแดงเนี่ย น่ากดนะฮะ อืม แต่ว่าเอาจริงๆ มันก็ยังไม่ ไม่ชนเส้นเขียวอะ่ะ ก็ไม่สวยเท่าไหร่ อ่า เดี๋ยวขอหกช่องเหมือนเดิม อันนี้ ต้องดูว่าอะไรมันชนบ้างนะฮะอันนี้เหมือนจะชนแล้วแต่กำลังกำลังดูอยู่นะ อย่างอันนี้อันนี้ก็ไต่อยู่ใน ด้านบนอย่างนี้อันนี้ไม่โอเคนะ อันนี้ก็ดูแล้ว ยังไม่มีทีท่าว่าจะกลับตัวนะครับ อะไรต้องกลับมาดู จี ยู อีกนะครับว่าดูทรงอันนี้อันนี้ก็เหมือนจะดีนะ คือมันเริ่มมันเริ่มชนแล้วเดี๋ยวรอดูว่ามันจะกลับตัวเมื่อไหร่นะครับ อ่า อันนี้ก็ นะครับเราตอนนี้รอดูก่อนอันนี้ก็พุ่งดีนะอันนี้พุ่งดีนะ อ่า พุ่งดีเรารอดูว่ามันจะตัดกันไหมนะครับลองขยายนิดนึง อืมนะฮะเดี๋ยวขอให้ลุ้นให้มันตัดกันเมื่อไหร่เราจะรอเข้านะ ถ้ามันก็มันชนข้างบนนะครับแล้วมันตัดกันก็รอให้มันปิดแท่งแดงแล้วเราก็กดนะครับตามรูปแบบที่เรานะครับตั้งขึ้นมา นั่นเองนะอืม โห อันนี้ขึ้นสวยเลย เปิดหกช่องก็ต้องตาไวนิดนึงนะฮะบางทีมันเร็วเหลือเกินบางทีเนี่ยถ้าเราใช้สัญญาณ Sigzy ด้วยเนี่ยมันจะง่ายขึ้นเยอะนะครับสัญญาณ Sigzy ใช้งานฟรีนะครับถ้าเกิดคุณอยากใช้นะครับสามารถทักแอดมินได้เลยทำตามเงื่อนไขก็สามารถใช้ทั้งสัญญาณแล้วก็รับสคริปต์นี้ได้เลยเหมือนเช่นเดียวกันนะครับเรามีกลุ่มเรียนรู้ฟรีนะฮะแล้วก็สอนฟรีทุกอย่างนะครับเรามาดูกันต่อนะมาดูกันต่อนะครับว่ามันจะเป็นยังไงต่อนะ อ่าตอนนี้เราจะหาคู่เข้าอีกนะครับ ตอนนี้เรามองอันนี้สวยๆนะนะครับ อันนี้สวยไหมเราเราดูก่อน จริงๆเนี่ยนะครับเราสามารถเทรดด้วยวิธีการแบบเดิมก่อนก็ได้นะครับคือเน้น อี เอ็ม เอ แล้วก็ดูตัว Parabolic เอส เอ อาร์ นะครับเสร็จแล้วใช้ตัว Stochastic เนี่ยเป็นการ confirm นะครับใน volume ในการขึ้นนะ อืมนะครับเดี๋ยวเรารอชมกันอันนี้ อันนี้เป็นไงบ้างนะครับ ถ้าเกิดว่ามันมีอย่างเงี้ยมันมี การขนานกันอย่างนี้นะครับแล้วมันก็ลงมาอย่างเงี้ยนะครับค่อนข้างที่จะบ่งบอกว่าแรงในการลงมันเยอะนะครับสามารถเทรดแบบ follow ได้นะครับอย่างอันนี้อันนี้ดูถ้ามันเหมือนกับว่ามันยังมีแรงขึ้นอยู่นะแต่ว่ามันยังมีมันชนด้านบนนะครับชนด้านบนนะก็มีโอกาสที่จะพลิกตัวลงนะครับแต่ผมว่าน่าจะต้องชนแนวต้านตรงนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวขยับไป ดูคู่อื่นก่อนนะครับ อันนี้ยังไม่สวยเท่าไหร่ อ่าดูอันนี้อันนี้อันนี้ อันนี้ดูทรงแล้วมีโอกาสนะ อ่าอันนี้มีโอกาสนะลงมาใช้ได้อยู่นะฮะ เดี๋ยวเราจะรอเข้าคู่นี้กันดูนะครับ นะครับ เอ็น แซด ดี ยู เอส ดี นะ อ่าเดี๋ยวรอจังหวะมัน ชนกันก่อนนะ อ่านะครับ ถ้ามันตัดกันนะฮะแล้วมันเกิด นะครับอีกแท่งหนึ่งปิดเขียวนะฮะเราจะกด follow ขึ้นนะครับ อรอดูกันก่อนนะ อ่ามันเริ่มตัดกันแล้วนะครับมันเริ่มตัดกันแล้วอันนี้ปิดถ้ารอลุ้นปิดเขียวผมจะกดขึ้นนะครับ อ่าแท่งนี้นะ โอเค อืมนะฮะแต่ว่าอันนี้มันมันไม่บอกเวลาใน binary เนี่ย อ๋อเดี๋ยวก่อนมันบอกเวลาแปดโมง เดี๋ยวรอดูกันนิดนึงดูเวลาค่อนข้างยากนะเนี่ยสำหรับตัว binary นะ เก็บเป็นเวลาซื้ออันเนี้ยนะครับ แต่จะต้องมาดูควบคู่กับตัวดิจิตอลนะเนี่ย ถ้าเหลือสามก่อนสามสิบวิผมจะกดนะ อ่านะอ่ามันปิดเขียวนะ ตายแล้วโดนดันมาเยอะนะเนี่ยโอ้แดงไม่เข้านะครับอย่างนี้ ไม่เข้าเลยนะอันนี้ไม่น่าสนใจนะ โอเค ไม่ work ไม่ work ครับอันนี้ไม่สวยนะครับ รอดูคู่ต่อไปดีกว่านะครับ การวิเคราะห์อาจจะต้องใช้เวลานิดหนึ่งนะครับเพราะว่ามัน นะครับ ต้องดูเองนะนะฮะบางทีก็ลำบากนะครับแต่ถ้าเกิดสนใจสัญญาณเนี่ยสามารถนะครับสามารถทักสิทธิ์นะครับขอใช้ฟรีได้เลยนะครับสัญญาณมันจะช่วยคุณกดได้ง่ายขึ้นกว่านี้เยอะมากนะฮะแล้วไม่ต้องมานั่งรอแบบนี้เลยนะฮะ มันจะง่ายกว่าเยอะนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ แนะนำเลยนะครับควรจะมีสัญญาณไว้นะฮะเพราะว่ามันฟรีนะครับแล้วก็นะครับไม่ต้องมานั่งดูอย่างนี้นะฮะ เนี่ยผมถ่ายคลิปไปอัดไปผมยังรู้สึกว่ามันนานเลยนะฮะขนาดเทรดหนึ่งนาทีนะครับเนี่ยถ้าเกิดคุณไปเทรดห้านาทีเนี่ยโอ้ยิ่งนานกว่านี้เยอะ กดหาคู่ยัง ยังหายากเลยนะฮะเพราะว่ามันไม่ค่อยเข้าอ่าอันนี้อันนี้อันนี้ อันนี้อันนี้เหมือนจะสวยนะครับเหมือนจะสวยนะครับอ่าถ้ามันถ้ามันปิดแดงแท่งนี้จะกด follow ลงนะ อ่าโอเค โอเคนะครับตอนนี้เรากด follow ลงเลยนะครับเพราะว่ามันตัดกันแล้วนะมันตัดกันแล้วแล้วมันปิดแดงพอดีนะแท่งนี้อาจจะมีโอกาสลงนะครับมีโอกาสลงนะครับเราต้องลุ้นกันนะครับตามรูปแบบนะครับเราจะเข้านะครับต่อเมื่อเงื่อนไขมันครบนะฮะแล้วก็นะครับเข้าตามระบบนะครับสามไม้นะครับถ้ามันไม่ลงเราก็ต้องทบเป็นเรื่องปกติเลยนะครับตามตามระบบไปนะต้องขอบอกก่อนนะครับว่าสัญญาณนะครับ Sigzy มีใช้ฟรีเป็นหนึ่งนาทีนะถ้าคุณสนใจสามารถสแกน คิว อาร์ Code กลางหน้าจอนี้แล้วก็ทักเข้ามาได้เลยนะครับรับรองนะครับคุณจะไม่ต้องมานั่งดูแบบนี้นะฮะแล้วก็ใช้งานได้ง่ายแถมได้รับสคริปต์นะครับ Stochastic ที่ผมจะแจกนี้ให้ด้วยนะฮะสองต่อกันเลยทีเดียวนะครับแต่ตอนนี้ก็เริ่มลงแล้วเดี๋ยวเรารอลุ้นผมจะใส่ราคาไว้ก่อนนะครับราคาไว้ก่อนนะยังไงก็เราก็ต้องเผื่อใจไว้ด้วยนะนะตอนนี้มันยังไม่ชัวร์นะเนี่ยยังปิ่มๆอยู่อ่าตอนนี้ลบแล้วนะฮะเดี๋ยวผมกด new ไว้ก่อนเลยนะครับถ้าทบก็ต้องทบนะรอลุ้นกันนะครับสาม สอง หนึ่งโอเคนะครับ มันให้กดอีกรอบนึงนะ <laughs> เดี๋ยวเรารอลุ้นกันว่าไม้นี้มันจะลงหรือมันจะขึ้นนะครับโอเคนะครับตอนนี้นะครับทุกๆอย่างมีความเสี่ยงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องเทรดตามรูปแบบนะครับนะครับที่เราได้ คัดสรรมาแล้วนะครับว่ามันใช่นะโอเคตอนนี้เรารอลุ้นก่อนนะฮะ เนี่ยจริงๆอ่ะถ้ากดด้วยสัญญาณผมว่าจะสะดวกกว่านี้นะครับแต่ว่าสคริปต์เนี่ยเป็นการ confirm นะครับแต่โอ้โหอันนี้อันนี้ขึ้นต่อเลยนะครับอันนี้ต้องระวังนิดนึงเลยนะครับอาจจะมีโอกาส loss ได้นะครับอันนี้นะครับแต่ว่าเราเข้าแล้วเราก็ต้องกดตามระบบนะฮะจัดไปเลยนะครับเดี๋ยวผมจะ ทบอีกไม้หนึ่งนะครับในการเข้านะถ้ามันไม่เป็นไปตามคาดผมก็จะทบนะฮะ แต่อันนี้ก็ดูแล้วก็ นะครับ มันตัดขึ้นนะมีโอกาสที่จะขึ้นต่อเหมือนกันนะเนี่ยดูจากแนวแล้วนะฮะ ตรงนี้มันมีแนวอยู่หนึ่งอันนะ มีโอกาสที่จะเด้งนะครับ อ่าโอเคอุ้ยกดลืมกดเลยกดลงปึ้งทันไหมเนี่ยอ่าโอเคผมกดลงแล้วนะโอเคตอนนี้ลุ้นแล้วนะครับลุ้นไม้สุดท้ายแล้ว มานะครับมันจะเป็นยังไงก็ตามรูปแบบเลยนะครับโอเครอลุ้นครับเหลืออีกแค่นะครับ สามสิบวินาทีสี่สิบวินาทีครับรอลุ้นกันว่าจะวินหรือเปล่านะครับ กดให้ครบนะครับสามไม้นะครับตามระบบเลยนะฮะแล้วเราก็นะครับตั้งตารอเลยนะครับว่าจะเป็นยังไงนะนะครับเราทำตามระบบเราคัดกรองนะครับถ้ามันไม่เป็นไปตามแผนก็ไม่เป็นไรนะครับถือว่านะครับเราเข้าตามระบบไม่ได้กดซีซัวนะครับ มารอลุ้นกันอีกยี่สิบวินาทีนะครับยังไงก็ยังมีลุ้นนะครับ มีลุ้นนะตอนนี้ Stochastic นะครับหักหัวลงแล้วนะครับมีโอกาสที่จะชนะสูงมากนะครับมีโอกาสที่จะชนะสูงมากมาเหลืออีกสิบวินาทีนะครับเตรียมตัวดีกว่าเก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ศูนย์เย้นะครับเรียบร้อยนะครับเราวินไปแล้วนะครับสำหรับวิธีการนะครับโดยการเข้านะครับด้วย Stochastic นะครับโดยใช้สคริปต์นะครับที่ผมจะส่งให้อันนี้นะครับเป็นไงบ้างครับสามารถทำกำไรได้นะครับแต่ว่าคุณก็ต้องมานั่งดูหน้าจอพอสมควรเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับถ้าคุณสนใจที่จะรับสคริปต์นะครับสามารถแอด Line ID ตรงข้างล่างนี้ได้เลยนะฮะแล้วก็ทักแอดมินมานะครับขอเงื่อนไขในการรับสคริปต์นะครับแล้วก็คุณก็สามารถที่จะใช้งานสัญญาณ Sigzy หนึ่งนาทีได้ฟรีอีกต่างหากนะครับพร้อมเข้ากลุ่มนะครับเรียนรู้นะครับในเข้ามากลุ่มผมแล้วก็มีกลุ่มเทคนิคลับนะครับในการเรียนรู้นะครับซึ่งมีโค้ชหลายๆท่านในการสอนนะครับเทคนิคดีๆมากมายนะครับฟรีแจกฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับคุณสามารถที่จะมาใช้งานได้เลยนะครับเพียงแต่คุณเข้ามาเท่านั้นเองนะครับแล้วก็ทำตามเงื่อนไขรับรองนะครับคุณสามารถทำกำไรกับตลาดนี้อย่างแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างวันนี้ผมก็เทรดให้ดูแล้วนะครับว่าวิธีการเข้ามันประมาณนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าลืมนะครับเข้ามาในกลุ่มได้เลยนะครับแล้วเดี๋ยวไปเจอกันในกลุ่มนะครับสำหรับคลิปนี้เพียงเท่านี้เจอกันคลิปหน้าดีกว่านะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
I never really know what's going on. And